สวัสดีสมาชิกทุกๆ ท่าน วันนี้พบกับผมพี่เบิ้มวัวชนเหมือนเดิมสมาชิก เรามาแลคู่เอกของสนามชนโคทุ่งทะเลหลวงสุโขทัยในวันที่ 24 25 นี้นะครับ คู่นี้นะครับเป็นศึกวัวรอบรุ่น 500 กิโลสมาชิก ระหว่างโคแดงงามก้องเกียรติเล็กหรือว่าสินสอดจากค่ายโคโชคนำชัยสุโขทัย ชนกับโคโหนดหลังขาวยุทธจักร หรือว่ากระทิงเชียงรายจากค่ายโคสวนปาล์ม คู่นี้เป็นศึกชิงแชมป์ชนะเลิศนะ รุ่น 500 กิโลสมาชิก เรามาฟังประวัติแบบย่อๆ ทั้งสองฝ่ายเลยสมาชิก โคแดงงามก้องเกียรติเล็กหรือว่าสินสอด ตัวนี้ก็ว่าชนะมาแล้วห้าครั้งนะ ชนประเภทแข็งแรงกัน ประเภทต่อข้างหนัก ต่อหนักเหมือนกันสมาชิก เหนียวดื้อทนมีน้ำใจนะ สำหรับพี่ๆ ท่านใดที่จะเล่นวัวชมวัว เรามีช่องทางติดตามที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะ เข้าฟรีชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ทั้งสิ้น เรามาฟังประวัติของคู่ชนกันบ้างสมาชิก โคโหนดหลังขาวยุทธจักรหรือว่ากระทิงเชียงราย ก็ว่าชนะมาแล้วห้าครั้งนะ ล่าสุดชนะที่สุโขทัยนะสมาชิก ให้กระทิงเชียงรายนะ ชนประเภทแข็งแรงสมาชิก ประเภทจุกควัดมัดต่อนะ ประเภทต่อข้างหนักต่อนับนกเหมือนกันสมาชิก สำหรับวัวคู่นี้ดีเจอดี เก่งเจอเก่ง ใครจะอยู่ใครจะไปมีคำตอบ ณ สนามชนโคทุ่งทะเลหลวงสุโขทัยนะสมาชิก ห้ามพลาดนะ ห้ามพลาด สำหรับพี่ๆ ท่านใดที่จะเล่นวัวชมวัว เรามีช่องทางติดตามที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะ เข้าฟรีชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ทั้งสิ้น ขอบคุณครับ